เตรียมตัว
ไป
วาง เอาแม่เอาแม่โอ้โห สีแดงชนะค่ะ
เออ
นำไป1 แต้ม
1-0
มาเตรียมตัว วาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะเตะโอ้ย สีน้ำเงินชนะค่ะ กินกันไม่ลง เตรียมตัวดึงเร็วๆอย่าดึงช้าเตรียมตัว วาง เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย สีแดงชนะค่ะ
มันก็แน่นอนแท้ โอ้โถโถโถ โถ
มา ต่อเลยนะ
มา
ต่อฮะ
เตรียมตัว เร็ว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  วาง
ตำ ไปตำเล่นไปตำโอ้โอ้
ลุย
โอ้
โอ้โอ้
น้ำเงิน มาเตรียมตัว วาง ดูสิ
ตำ ตำ
ลุยโอ้ย
โอ้
ได้ค่ะ
ฟงโดงเลยวะ
เป็นไง
ปัดโทปัดโท
ประเภทโหดนี่สู่แม่เจ้าบ่
เตรียมตัว วาง โอ้โห แดงโอ้โห
โอ้ย ถ้าเบรกของแดงแม่แน่นอนแท้
มา เตรียมตัว วาง
ไปแดงลูกว่าไปแดง
ก็รู้ เฮ้ยเฮ้ย
ไปตำนั่นแหละ
โอ้โห
ปัดโต
สีแดง
คือแน่นอนแท้
แดงตัวหนึ่งยายแปรต้องตามให้ทันนะ
ค่ะ
อีกเดียว
ลูกนี้
โอ้
ตัดกำลังตัดกำลัง ตัดกำลังกันอีก เตรียมตัว วาง
ลุยลูกชน ไปเลย
ตำ โอ้ตำ
น้ำเงินโอ้แสดงว่าตัดสินแล้วนะคะ
ฮับฮับฮับ
ว้าว
ไปชน
เอาสิเอาน้ำเงินโคตรโหด สี
เด้
แด
ยิปปี้
ง
มันต้องมีไฟล้างตา
ตาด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 า
ผู้ชนะจะได้หมุนก่อนมาเลยจ้าเอาเชี่ยเอากรรมการเมื่อย
ไป
ไปไปไปพันพัน
ไปเลยรางวัลใหญ่จะเอาไปให้ยายแปรซื้อยาตดหอม
มันมีอยู่ติ
มี
บ่มี
ชาตด
เฮ้ยเฮ้ยมามามา
บ่ได้10 บาทกับบ่ได้
เป๊ะเลยติ
มัน
เป๊ะเลยโอ้
ไม่เป็นไรหรอกมีโอกาสอีกครั้งหนึง
บ่ สรุปแล้วบ่ได้ดอกต้นหอมสิได้ต้นเหม็นคือเก่าล่ะ
แม่ยายแปลให้ได้นะ
ไป เอาไปเลย กินกรรมการให้เรียบแบงค์พันแบงค์500ก็เอาไปเลย
เอาหยัง เอาพัน เอา
กินให้เรียบ
มาจากเทียนแบ่งพัน
มา
หาบเอา
เอา
หาบเอา10 บาทหาบเอาเลย10 บาทหาบเอาพี่แม่ครั้งสุดท้าย
ยายเป๋ ยายเป๋
ปานนั้นก็ยังบ่อยากออกอยู่
พี่แม่ครั้งสุดท้ายนะ
เจ้าเห็นยังยาย
มามาคอยเมื่อยคอยเสียหมูเจ้านี่
มีเป๋จะแมันบ่เอาแบ่งอื่นแน่นอนมา มา เอารางวัลใหญ่มา
ไปมันสิบ่อยากได้ละพี่
100 บาท
เจ้าคือว่าเจ้าสิบ่เชียร์
เหยียบได้แบงค์พันตะละลำตะละลำ
จะได้10 บาทก็ได้100